สวัสดีเช้าๆนะครับผมกับแอดเซียนบ้านหุ้นอย่างเซียนนะวันนี้ก็ไม่ได้ลงเปิดหัวเช้าเนาะก็คือหุ้น อะไรอะ รัฐบาลก็ลงแล้วนี่ก็คือหุ้นนี้เช้านะครับไม่ได้ลงนะ ก็ติดคุยกันนะครับผมติดคุยกันในห้องติดคุยฝันกัน ทำนายฝันกัน ใครฝันอะไรก็ มาแชร์กัน ก็เลยติดทำนายฝันกันหน่อยนึงนะครับผม นี่ก็ที่ห้องก็ได้นี่ครับได้8นะครับผม82นะ ลง8นะครับผมฟัน8แล้วจะติด2หลายตัวอยู่นะครับ ให้8คู่วันนี้ตัด28 82ที่มันซ้ำกันออกก็เหลือ7คู่นะครับผมนี่รัฐบาล อันนี้มาตัดรัฐบาลเหลือตัวเน้นนี่ครับเหลือ4 6 9 4นะครับผม สำหรับใครจะเสี่ยงนะ ไทยเช้าครับมาดูไทยเช้าครับผม แล้วก็มีทำนายฝันกันหน่อยหนึ่งนะ ได้146 144ก็สวยเนี่ยจับวิน144คุยกันเรื่องเลขนำโชคไทยเช้านะครับผมฟัน1นะครับสำหรับสายไทยเช้า FC ไทยเช้าของแอดนะครับจะทันหรือเปล่าไม่รู้นะจะรีบลงนะ ถ้าซื้อในเว็บก็คงพอทันนะจะถ้ารีบเข้ามาดูนะครับผม ไทยเช้าฟัน1นะครับผม ฟัน1 5 1 2 5 1 6 1 1 4 5 1 2 4 6 2 1 3นะครับโอเคนะครับไปอย่างรวดเร็วแค่นี้พอกันอ่ะขอให้ร่ำขอให้รวยช่วงเช้าอาจจะปิดหัวกันด้วย นี่ครับผม นี่นะ นี่รัฐบาลชุดตัดที่คุยกันในห้องนะที่แอดตัดนะครับผมเสียงฝันนะ โอเคโชคดีร่ำรวยครับผม